เรื่องของผักกันหน่อยราคาเป็นยังไงกันบ้างครับเรามีโอกาสไปพูดคุยกับแม่ค้าขายผักที่ตลาดสามแยกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับแม่ค้าบอกกับเราว่านะครับราคาผักเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นหลังจากฝนตกหนักต่อเนื่องคาดว่ามาจากผลที่เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมบรรยากาศที่ตลาดสามแยกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับก็มีประชาชนนะฮะเดินทางมาเลือกซื้อสินค้ากันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันครับ ขณะที่แผงผักภายในตลาดครับก็มีลูกค้ามาเลือกซื้อค่อนข้างบางตาครับโดยผู้ค้าผักภายในตลาดครับระบุว่าปัจจุบันครับราคาผักสดนี่นะฮะปรับตัวสูงขึ้นตั้งแต่ฝนตกหนักครับและเกิดอุทกภัยโดยเฉพาะผักคะน้าและผักบุ้งนะครับที่มีราคาปรับตัวสูงขึ้นกว่าเดิมนี่นะฮะสองเท่าทำให้แม่ค้าก็ต้องขึ้นราคาผักหลายชนิดครับซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดขณะนี้ครับก็มีผู้ซื้อน้อยลงเนื่องจากราคาผักที่สูงขึ้นครับเราไปฟังเสียง แม่ค้ากันครับ
สูงมากตอนนี้ทุกอย่างราคาขึ้นหมด เพราะว่าฝนตกน้ำท่วม แบบอย่างคะน้าจากร้อยกว่าบาท ตอนนี้ขึ้นมาสามร้อยสามร้อยกว่า ผักบุ้งก็สองร้อยกว่า จาก จากไม่ไม่ถึงร้อยขึ้นมาร้อยแล้วมันแบบขึ้นมาเป็นเท่าตัวสองเท่าตัวเลยนะ
ใกล้เจนี่เกี่ยวไหม
มันมันน่าจะไอเจด้วยแล้วก็เนี่ยไอฝนตกด้วยน้ำท่วม เนี่ย ถ้าถ้าถ้าฝนหยุดแล้วช่วงเจถ้าราคาอย่างนี้อีกก็ขายยากนะ
แล้วอะไรบอกไหม
แพงเจ้า
ราคาอย่างขึ้นนักสุด
คะน้าเจ้า คะน้าผักบุ้งจีนเจ้า
มาเดียวเท่าไหร่ครับ
คะน้าบัดนี้มาโลละเจ็ดสิบแล้วเจ้า
แล้วเราขายเท่าไหร่
ขายแปดสิบบาท
มันเกี่ยวกับไปอย่างห้องครับที่มันราคาขึ้นในเรา
ให้จะเกี่ยวกับการฤดู แล้วมันหมดหน้าของมันโตย แล้วมาพร้อมกับฤดูฝนเจ้า
ขณะเดียวกันนะครับแม่ค้ายังระบุครับว่าในช่วงเทศกาลกินเจระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะครับคาดว่าราคาผักจะยังไม่ปรับตัวขึ้นนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันราคายังคงสูงทำให้ขายผักได้ยากครับ
อืมครับ